ต่อลิตรนะ
ค่ะ อืม
ทั้งๆที่ไม่ได้ ไม่ได้ไปแบบเน้นจะต้องมาขับ economy หรืออะไรเลย
โดยการประหยงประหยัดอะไรไม่เลย
อ่าไม่ได้ไม่ได้อะไรเลยฮะ
ตามแบบว่า feel แบบขับปกติกันเลยทีเดียวนะคะอ๋อ
ใช่ครับฮะ จริงๆแล้วก็น่าเสียดายครับเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยผมผมก็พอเห็นช่วงของด่วนด่วนบูรพาเนี่ยผมผมก็ไปมันเห็นมันโล่งๆไงผมก็พยายามดูเห็นดูความโอ้โหมันชักมันแหยงอ่ะเพราะมันร้อยเจ็ดสิบกว่าแล้วมันจะเข้าไปร้อยแปดแล้วผมก็เออพอเหอะพอเหอะเนี่ย
อู้เยอะเยอะ อืม ค่ะ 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 อ่า ค่ะ ของเขาแรงจริงๆอะค่ะ <laughs> จับภาพกันแทบไม่ทันเลยทีเดียวนี่มีผู้ชม
<laughs> ครับอืม
เอส เอ็ม เอส มาบอกว่า Toyota Vigo Champ สี่ประตูชอบนะครับ
ครับ
เออ
อ่าใช่
เป็นไงคะ รูปลักษณ์ภายนอก
ก็ถือว่าโอเคก็มีการแบบนี้เขาเขาใช้คำว่า
อืม
big minor change เนี่ยก็ถูกละเพราะว่ามันเปลี่ยนหมดเลยนะกระจังหน้าอะไรต่างๆพวกไฟพวกสกู๊ปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมีการขยายให้มันมีช่อง
ใช่ไหมคะอืม ค่ะ ค่ะ
pod ที่มันโตขึ้นอะไรรับลมได้ดีขึ้นการระบายอากาศดีขึ้นแล้วก็ไฟไฟไฟหน้าไฟท้ายแล้วก็รวมไปถึงพวกสปอตไลท์ตัวกันชนหน้าอะไรก็
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ถือได้ว่าเขาพัฒนาพอสมควร
อืม หมายความว่ารูปร่างหน้าตานี่ก็น่าสนใจพอแล้วแล้วยิ่งมาเจอกับสมรรถนะต่างๆด้วยแล้วยิ่งน่าสนใจไปกันใหญ่เลย
อ่า ครับ ก็
สำหรับวีโก้แชมป์
จริงๆแล้วก็น่าจะไปถามพรีเซนเตอร์เขานะ
ใครอะคะ
ไม่รู้จักสิ
จำไม่ได้
อืมเนี่ย แม่เดี๋ยวเอาเอาขึ้นภาพพรีเซนเตอร์ให้ดูที่มันหนึ่งหม่อมจะรู้จักว่ามั่งพรีเซนเตอร์คือใคร
ใครอะ จำไม่ได้อะใครอะ
โอ้โหนะออกดง
โรนัลโด
นะ
เรารู้จักแต่เราไม่ค่อยสนิทกันของเลยจำไม่ค่อยได้
อ๋อละฮะ
อาจจะไม่ได้อยู่ในความทรงจำอะไรมากนักนะคะ
ครับ
ต้องขอโทษพี่โดด้วยนะคะ <laughs> เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วถ้ามีคำถามหรือมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็เดี๋ยวช่วงที่สามเรามาเปิดสายกันแต่ช่วงนี้ค่ะเตรียมสายไว้หากคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่คลิกเข้าไปชมรถจากเว็บไซต์ Taladrod DotCom สนใจตัวไหนอย่างไรพิเศษเราเปิดสายให้คุณผู้ชมหมายเลขที่หน้าจอสองหมายเลขนี้เลยนะคะสามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะเกี่ยวกับรถที่คุณสนใจอยู่แต่ต้องบอกว่าเป็นรถที่อยู่ในเว็บไซต์ Taladrod DotCom นะคะเดี๋ยวจะให้คำแนะนำ
อืมครับ
คุณผู้ชมแต่ว่าก่อนจะไปถึงจุดนั้นเนี่ยเรามาดูกันที่ห้าคันวันนี้ก่อนดีกว่ากับห้าอันดับรถที่มีผู้คลิกเข้าไปชมมากที่สุดในเว็บไซต์ Taladrod DotCom นี่แหละค่ะตัวแรกเลยเริ่มกันที่ Isuzu Vertex
อืม
เอส แอล นะคะตัวนี้ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด สีแดงค่ะอย่างที่เห็นในภาพเลยเกียร์ธรรมดาป้ายทะเบียนกรุงเทพตั้งราคาไว้ที่ สองแสนสองหมื่น บาทค่ะ
ครับบางคนอาจจะเอ้ย
ทำไมคะ
ผิดหรือเปล่าเรียกว่าอีซูซุอ่ะบางคนก็บางคนไม่รู้จัก
ทำไมอ่ะ อ๋อ
มันเป็นมีอยู่รุ่นเนี้ยมันคือมันทำออกมาอยู่ปีหนึ่งก็คือหมายถึงว่าทาง
ค่ะ
Honda เนี่ยนะครับผลิตรถเก๋ง
ค่ะ
จริงๆมันเป็น Accord นั่นแหละ
อ๋อ
ผลิตรถเก๋งให้อีซูซุและอีซูซุก็ผลิตกระบะ
ค่ะ
ให้กับฮอนด้า
อ๋อ
Honda ก็จะมีกระบะอยู่ตัวหนึ่งนะครับที่มีเป็นประวัติศาสตร์เลยก็คือมีรถกระบะยี่ห้อ
ค่ะ
Honda นะฮะบางคนอาจจะไม่เคยเห็นรุ่นนั้นเขาเรียกว่า
อ๋อ
Tour Master
อืม
รุ่น Tour Master แล้วก็ส่วนของอีซูซุเนี่ยก็จะเรียกว่า Vertex
ค่ะ อีซูซุ เวอร์เทคตัวนี้อ๋อ
นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็พูดถึงแล้วเนี่ยเหมือนก็จะเป็นภาษาเขาเรียกว่าลูกนอกสมรสอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
<laughs> โอ้ฉันน่าสงสารอ่ะ
แล้วก็หรือไม่ก็เป็นพวกกาฝาก
ดูสิ
เพราะว่าอะไรเพราะว่า
เอาไว้คะ
เวลาณปัจจุบันเนี่ยขับรถไอเวอร์เทคเนี่ย
อืม
เข้าไปตอนออกมาใหม่ออกมาใหม่เขาได้เขาได้รับฉายาว่า
ค่ะ ว่า
รถลูกเถ้าแก่เนี้ย
แล้วตอนนี้เป็นลูก
ก็คือพูดง่ายๆบรรดาเถ้าแก่เนี้ยน่ะซื้อไปใช้เพราะมันถูกเหมือนกับ
ค่ะ
ถูกบังคับอ่ะ
อ่า
ว่าคุณจะใช้รถเก๋งไงคุณต้องต้องใช้
ต้องตัวนี้ต้องเวอร์เทค
นะต้องเวอร์เทคนะ
อ๋อ
ก็เลยเรียกว่ารถลูกเถ้าแก่เนี้ย นะก็ลูกเถ้าแก่นี้ก็ใช้กันหมดอ่ะ
ค่ะ อ
เพราะว่าเพราะเถ้าแก่นี้เป็นอะไรเพราะเถ้าแก่นี้เป็นเจ้าของโชว์รูมไง
๋ อ ค่ะ อ
เจ้าของโรมอีซูซุอา
ืม
หรือว่าหรือว่าตัวของพ่อเป็นเจ้าของโชว์รูม
ค่ะ อ่า
ปัจจุบันนี้เข้าไปในโชว์รูมของอีซูซุเนี่ย
แล้ว
ไอ้ช่างมัน คือมันทั้งทั้งที่มันเป็นอีซูซุนะ
ค่ะ
นี่ก็อย่างที่ผมบอกอ่ะก็คือมันไม่ได้รับความดูแลและสนใจอะไรเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นลูกนอกสมรสไง
อ๋อค่ะอืม
อ่านั่นแหละเหมือนกัน เหมือนกับใครขับรถกระบะทัวร์มาสเตอร์เข้าไปในโชว์รูมฮอนด้า
ค่ะ ฮอนด้าแล้วก็
ศูนย์บริการฮอนด้าแต่ฮอนด้าเขาก็เดี๋ยวนี้แทบจะไม่เจอนะฮะทัวร์มาสเตอร์
อ๋อ นะคะ
ไม่เจอจริงๆนะครับ
แต่แต่ตัวนี้เขาให้รายละเอียดมานะคะคุณผู้ชมค่ะเกียร์ธรรมดา
ว่า
เรื่ององค์เรื่องแอร์
อืม
มีซีดีเอ่อวิทยุซีดีนะคะ ล้อหมงล้อแม็กซ์พวงมาลัย power นะจ๊ะ กระจกไฟฟ้าค่ะ ระบบ central lock นะคะ เบาะอย่างที่เห็นเป็นเบาะกำมะหยี่นะจ๊ะ
อืม ครับ
รถสภาพเดิมสุดๆเลย น่าสนใจนะ
เอาขออภัยเมื่อกี้ผมไม่พูดคำว่า Accord จริงๆคือมันเท่ากับเป็นตัว Civic
อ๋อ
นะฮะเป็นตัว Civic แล้วไม่เห็นบอกว่าจะตัดราคาราคาเท่าไหร่นะ
ค่ะ ขายขายขายสองแสนสอง
อ่าสองแสนสองแหละ
<laughs>
อ่ะไม่วิจารณ์ดีกว่า
โอ๊ย แรงกว่าวีโก้แชมป์อีกอะค่ะ <laughs> อาจารย์รวิพรอ่ะงั้นลองลองติดต่อสอบถามเจ้าของเขาดูก่อนไหมคุณปิติการ
เพราะว่าเพราะว่ารถพวกนี้มันเป็น เนี่ยมันมัน
ทำไมคะ อาจารย์บอกคือมันอาจจะดูแลยากหลังเรื่องของการอันนี้เหรอ
มันก้ำกึ่งอ่ะมันก้ำกึ่ง
อืม
ถ้าพูดถึงราคาของรถเนี่ย
ค่ะ
ที่อย่างตัวนะฮะผมเปรียบเทียบให้ฟังนะ
ค่ะ
มีตัว Rover หกสองหก
ค่ะ
ยี่ห้อ Rover นะ
ค่ะ
แต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย
ค่ะ
เป็นเป็น Accord
อ่ะ
อ่าตอนนั้นก็ Rover กับ Accord ก็ทำเขาก็ทำให้กัน
อ่า
นะไอ้ตัวนั้นเนี่ยยังยังทำยังยังราคายังจะดีกว่าไอ้ตัวนี้ด้วยซ้ำไป
ค่ะ อ๋อ ที่พูดถึงก็คือเรื่องราคาใช่ไหม
อืม ใช่ครับ เพราะว่าแต่ว่าราคาตัวนี้ก็
อืม
อืมก็
ทำไมอ่ะ
เอา
จะให้จะให้ลดเหรอ
คุณปิติการครับยังไงเก็บไว้ใช้เองดีกว่า <laughs> พอบอกไปก็เดี๋ยวจะหดหูใจกันเปล่า
<laughs> ลองลองโทรสอบถามพูดคุยคุณปิติการก่อนก็ได้นะคะ
นะ
ตัวนี้นะคะ ศูนย์แปดหนึ่ง ค่ะ เก้าศูนย์สี่ หนึ่งหกศูนย์เจ็ด
อืม
ค่ะ ไปที่ตัวที่สองเลยดีกว่าค่ะกับ Mitsubishi Pro ปาเจโร่ค่ะ
ปาเจโร่ฮะ
หนึ่งจุดหนึ่ง เจ อาร์ นะคะ ปี สองพัน สีขาวค่ะ เกียร์ธรรมดานะคะ ติด แอล พี จี แล้วด้วยนะจ๊ะ ป้ายทะเบียนกรุงเทพค่ะ ตั้งราคาไว้ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทค่ะ ขับเคลื่อน All Wheel Drive
ครับ
ตัวถังสวยมากอย่างที่เห็นนะคะ ไม่เคยชนไม่มีอุบัติเหตุเป็นรถบ้านเลยค่ะ
อืม
ขับกันคล่องสบาย ช่วงล่างนิ่มๆเลยนะคะ
ครับ
แรงค่ะที่บอกว่าแรงด้วยถึงช่วงล่างจะนิ่มแต่ก็แรงนะคะ ประหยัดน้ำมันกิโลละบาทกว่าๆนะจ๊ะนะคะ ชุดแต่งเนี่ยรอบคันจากโรงงานนะคะ วิ่งมาประมาณสัก สี่หมื่น กว่ากิโลเอง สนใจสอบถามได้นะครับ ต่อรองราคงราคากันได้นะคะ ดูรถกันที่ศรีนครินทร์ค่ะ กรุงเทพ ติดต่อคุณณัฐรัตน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ สอง หก เจ็ด ห้า ห้า ค่ะ ยังไงคะ
ก็อันนี้ก็คือไม่ใช่ของค่ายมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยเป็นผู้นำเข้านะครับหรือว่าเป็นไทยจำหน่ายเป็น
อีกแล้ว
grey market นะ grey market pure ๆเลยและตัวนี้เนี่ยก็คือถ้าถ้าพูดไปแล้วมันก็คือลูกโชกุน
อืม แม่วันนี้มีแต่ทายาทกันมาทั้งนั้นเลยนะคะ
เอาเป็นนี่เป็นลูกโชกุนเลยเพราะตัวโชกุนเนี่ยมันจะเพราะตัวนี้เดิมทีเนี่ยมันจะเป็นรถกระบะ
ค่ะ
นะเป็นคือไม่มีไม่มีไม่มีตัวครอบ
ค่ะ
ด้านหลัง
ค่ะ
แล้วก็เขาใช้วิ่งในทะเลทราย ไอ้ไม่ทะเลทรายชายทะเล
ใช่
จะมีพวกไอ้เขาเรียกอะไรบอร์ดไอ้อะไรนะไอ้กระดานโต้คลื่นอะไรพาดอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ไหนคะ ค่ะ ข้างบนนี้เหรออ๋อ
อ่าประมาณนั้นนะครับ
ข้างหลังก็เหน็บจักรยานันี้
ใช่ต วมันเล็กมากเครื่องแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย
อืม
ซีซีตัวมันเล็กมากแล้วก็ไอ้ตรงอื่นเนี่ยไอ้เครื่องยนต์เนี่ยมันไม่ได้เป็นปัญหาช่วงล่างไม่ได้เป็นปัญหานะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ปัญหาของมันนี่ก็คือเรื่องของตัวถังชิ้นส่วนอะไรของตัวถัง
อ๋อ โอเค
เพราะว่า นานเป็นปีเป็นเป็นปีมันว่าไม่ใช่เป็นปีเอาเอาพูดให้มันสวยหน่อยก็ประมาณสักสามเดือนได้เห็นสักครั้งหนึ่ง
เอาความจริงสิ
บนบนบนถนนไง
<laughs> อ๋อ โอเค
คือมันวิ่งบนถนนเนี่ยกว่ามันจะได้เห็นตัวมันเนี่ยแบบเนี้ยนะครับก็คือมันมีจำนวนน้อยมาก
ค่ะ อืม ค่ะ
แนะนำเข้ามาก็คือแต่ทีนี้มันเป็นลักษณะของตัวที่เรียกว่าเป็น all wheel drive มันไม่ใช่เป็นในแนวของตัว
ค่ะ
four wheel drive ที่เป็นลักษณะของการใช้เกียร์ slow เกียร์ slow
อืม
หรือว่าเกียร์ part time
ค่ะ
นะฮะตัวนั้นก็คือขับขี่แบบในเมือง
อือฮึ
เป็นซะส่วนใหญ่
เบา
แต่จริงๆแล้วรถเนี่ยมันทำออกมาเพื่อ กิจกรรมหรือว่าในพวกที่มันไปเที่ยวทะเลเที่ยวอะไรอย่างนั้นมากกว่า
ๆอืม ชิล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 เอากันแล้วติด
ชิลๆนะภาษาชิล
แอล พี จี อย่างนี้มีปัญหาอะไรไหมคะ
ๆก็ติดก็ติดได้ฮะก็ติดก็ติดได้อยู่แล้วแล้วเขาติดมาเขาติดมาอยู่แล้วด้วยฮะ
เขา โอเค ประหยัด ค่ะ
แต่ราคานี้นะราคานี้เนี่ยกับกับกับรถที่มันแบบประเภทที่
สี่เจ็ดแปด
ไม่ตั้งใจให้เกิดอ่ะ <laughs> เหมือนลูกที่ไม่ตั้งใจให้เกิดมันมันราคามันนั่นนะราคามันนั่นไป
วันนี้นี่ อ่า ค่ะ
อืมก็มัน
มันสุสูงสูงไปใช่ไหมคะ
มันมันสูงมันคือมันต้องสูงไงเพราะว่ามันเป็นรถนำเข้าไง
ค่ะ
มันรถนำเข้ามาแล้วก็มันตอนที่เจ้าของก็อาจจะซื้อมานะผมว่ามันน่าจะเกือบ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 น่าจะเจ็ดแปดแสนหรือเกือบล้านอ่ะนะ
ค่ะ วาย
น่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับ
ค่ะ อ๋อ นี่อืม
อ่าก็คือครึ่งต่อครึ่งแต่ทีนี้พอมันตั้งราคาตัวนี้มาเนี่ยมันบอกไม่ได้ครับเพราะไม่ใช่รถตลาด
ค่ะ อ่า
มันก็คือราคาที่คนเขาคิดว่ามันน่าจะเออน่าเออคือราคาขนาดนี้นะคงจะไปได้แหละ
ค่ะ
แต่จริงๆว่ากว่าจะไปได้นี่ก็น้ำลายเหนียว นะครับเรียกว่านอนขมับขมับแล้วก็ยังโอ้ไม่มีใคร
อ่า <laughs>
อะไรสักทีหนึ่ง
เอาไปคุยกับคุณณัฐรักษ์ต่อดีกว่านะคะ คุยกับเราเดี๋ยวจะไม่จบเอา ศูนย์แปดหนึ่งค่ะ แปดศูนย์สอง หกเจ็ดห้าห้า ค่ะ ตัวที่สามสำหรับวันนี้ใครที่มอง
อืม
บี เอ็ม ดับเบิลยู อยู่มาอีกแล้วโฉมนกแก้วนะคะ อี สามหก ค่ะ กับ บี เอ็ม ดับเบิลยู สามสองห้า ไอ เอ ปี หนึ่งเก้าเก้าหก สีแดงค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้ป้ายทะเบียนกรุงเทพ ราคาขายตั้งไว้ที่ สามแสนแปดหมื่น บาทค่ะ
อืม
ตรงนี้เขาเป็นชุดแต่ง เอ็ม แท้เหรอฮะ รอบคันเลย
ครับ
ภายในนะคะเป็นหนังแท้ค่ะ เป็นตัวนอกด้วยนะคะ
อืม
ส่วนแม็กหน้านะคะ เจ็ดจุดห้า หลัง แปดจุดห้า ค่ะ Full Option แน่นอนนะคะ confirm สวยหรูนะคะ หรูเพียนเขียนมาผิดนะคะ
อืม
หรูรอเรือนะคะ สวยหรูมาก ขายเพราะอะไร เพราะว่าเปลี่ยนไปเล่นรถตู้ครอบครัว อ๋อ ได้รถตู้มาแล้วด้วยนะคะ ถ้าสนใจนะคะ
อืม
ก็มาดูตัวจริงคันจริงได้นะคะ แล้วชอบไม่ชอบยังไง เดี๋ยวเรื่องราคงราคาคุยกันได้อีกนะคะ ติดต่อดูรถได้ที่จะเป็นที่กรุงเทพก็ได้นะคะ หรือสะดวกที่ศรีราชาชลบุรีก็ได้นะคะ คุณสุภชัยค่ะ ศูนย์แปดห้า สามศูนย์หก หนึ่งหกสี่เจ็ด ค่ะ
นะฮะอย่างเขาก็เรียกว่าเป็นรถขวัญใจเด็กซิ่งทีเดียวนะฮะก็พอกับพวกเซฟิโลนะฮะ
อืม อ่า ค่ะ
อี สามสิบหก เนี่ยบอกตรงๆว่าเป็นรถที่บรรดาถูกหมายปองสำหรับคนที่อยู่ในวัยรุ่นที่ชอบที่ชอบ
นั่นแน่
ความเร็วความแรงอะไรประเภทนั้นแล้วก็จริงๆแล้วคุณสุภชัยนะร้อนตัวไปนิดนะ
ค่ะ อืม ทำไมอะคะ
ร้อนตัวนี่แบบว่าเออเพราะว่าได้รถตู้มาซึ่งรถตู้มันคนละเรื่องคนละราวกับไอ้ตัวนี้เลยที่คุณขับอยู่นะถ้าตัวนี้เนี่ยมันก็ถือว่าขนาดแต่งเนี่ยแม็กหน้าเนี่ยคุณใช้ขอบ
อ๋อ ค่ะ
เจ็ดจุดห้า นะหลังก็แปด
อือหือ
แปดจุดห้า เนี่ยก็แสดงว่าคุณเข้าใจในในในเรื่องราวของมันเองว่ามันควรจะว่าให้ล้อหลังนี่ใหญ่กว่าล้อหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็คือมันเป็นแนวของรถที่เรียกว่าเป็นรถ
ค่ะอืม อ๋อ
drag นะครับ
เรียกว่ารู้จริง
อ่า drag racing ก็อ่าคันนี้อาจจะเคยเห็นอยู่ในสนามเทพนครนะฮะ
อื ม ว้าว
เทพนครตรงสมุทรปราการเนี่ยอะไรที่เป็นนาเกลือนะนะตรงนั้นเขาก็เป็นสนาม
ค่ะ อ่า
drag อยู่
<laughs> ค่ะ
ก็ เอาเป็นว่าราคาก็สมเหตุสมผลเนี่ยนะครับ
สามแสนแปดนะคะ
อ่าแต่ว่าก็คิดว่าสามพันแปดก็คงจะน่าต่อรองได้บ้างนะฮะต่อรองได้บ้างนะ
ใช่ คุณสุภชัยก็บอกว่าคุยกันได้
ฮะ
ราคงราคาถ้าถูกใจจริงๆนะคะ
ครับ ตอนนี้ก็ถือได้ว่าอยู่ในสภาพที่ว่ายังไงก็ตามคุณคนที่ชอบสไตล์นี้ผมคิดว่ายังไงก็ต้องดูเป็นเพราะอย่างน้อยก็ต้องมีการศึกษามาก่อนแล้วว่าเออนะมันเป็นเบาะจริงไหมไอ้ตัวนี้ที่เขาว่ามาไอ้ตัวที่อะไรต่างๆเนี่ยพวกเกี่ยวกับนะฮะอะไร
อืม ใช่ไหม ค่ะ
ชุดแต่งของ M เนี่ย M แท้หรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่
อืม ค่ะ
M ร้อยหรือ M ร้อยห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะไม่ใช่แบบนั้น
<laughs> ต้องต้องเรียกว่ารักจริงหรือว่าเนื้อคู่มาเลยไหมคะ
นะ ครับคือคือ M เนี่ยคือเป็น M Motorsport เป็นชุดแต่งของ
อ๋อโอเค
ในค่ายของกลุ่มของรถ บี เอ็ม ดับเบิลยูนั่นเองครับ
อ๋อ ค่ะ เอาล่ะ ติดต่อคุณสุภชัยค่ะ ศูนย์ แปด ห้า สาม ศูนย์ หก หนึ่ง หก สี่ เจ็ด ค่ะ ตัวที่สี่ของวันนี้ Toyota Alphard สองจุดสี่
อ่านี่ตู้แท้
นะคะ ปี สองพันเก้า สีบรอนซ์เงินค่ะ เกียร์ออโต้ ตัวนี้นะคะ ป้ายทะเบียนกรุงเทพ ราคาขายตั้งไว้ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ เป็นตัว สองจุดสี่ ไฮบริดนะคะ มีซันรูฟนะคะ moonroof ด้วย
อืม
นะคะ multifunction cruise control ค่ะ จอ แอล ซี ดี สอง จอ ประตูสไลด์ระบบไฟฟ้า สาม บานนะคะ มีกล้อง สาม ตัวก็กล้องมองหลังนะคะ ประวัติเนี่ยเข้าศูนย์จ้ะมือเดียวนะคะ ประกันภัยชั้นหนึ่งค่ะ เช็คประวัติได้เลย ไม่เคยชน เรื่องการประหยัดประหยัดน้ำมันนี่ก็ แน่นอนนะคะ จุดนัดดูรถก็ที่กรุงเทพค่ะ ติดต่อคุณน้อย ศูนย์ แปด สี่ แปด แปด ศูนย์ ห้า ห้า เก้า เก้า ค่ะ เอาผ่าน
เมื่อประมาณสักประมาณเมื่อปีถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นประมาณต้นปีห้าสามหรือไม่ก็ปลายปีห้าสองนะครับ
ค่ะ
ที่ที่มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ทางโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยนั้นเอารถประเภทนี้เข้ามาคือคนใช้เนี่ยบอกว่าไม่ยอมรับว่าเป็นรถตู้
อืม
นะแต่เวลาคนที่เขาดูเขาบอกรถตู้ นะคนทั่วๆไปเขาบอกรถตู้รถตู้อันผาดอะไรเงี้ยแต่ว่าแต่ไม่ใช่ไม่ใช่นี่รถ
ค่ะ แต่เจ้าของบอกไม่ใช่
เอ็ม พี วี
อืม
อ่าเป็นรถติ multi-purpose vehicle อะไรประมาณนั้นนะครับเพราะว่าจะถามว่ามันมันเหมือนไหมเพราะว่าประตูเนี่ยมันจะเป็นลักษณะประตูในการแบบเปิดแบบ
ค่ะ
เปิดนะฮะเปิดแบบอ่าเหมือนกับอ่าตู้ข้าวอ่ะอ่าลักษณะนั้นนะฮะเป็นประตูสไลด์ด้วยนะฮะเป็นแบบแบบเป็นแบบสไลด์นะครับคือประตูหลังประตูหน้าเนี่ยโอเคใช่แต่ว่าประตูหลังเนี่ยพอเปิดมาปั๊บเนี่ยจะเป็นไฟฟ้าแล้วก็เลื่อนไปข้างด้านหลังเลื่อนไปเลยเป็นแบบแต่จริงๆจะเรียกว่าตู้ข้าวไม่ใช่เพราะตู้ข้าวเปิดบานเดียวไม่ได้มันต้องเปิดคู่ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะอ๋อ ใช่สไลด์ไฟฟ้า อืม ค่ะ ค่ะใช่
ในทำนองในทำนองนั้นแล้วตัวนี้เนี่ยอาพาร์ตัวนี้เนี่ยมีการติดตั้งเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกับใน Camry นะครับ
อ่า
ใน Camry ก็คือเครื่องยนต์ตัวเดียวกันที่เป็นแบบที่เป็นไฮบริดด้วย
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็ที่น่าสนใจ มากๆก็คือว่ามันตัวนี้เนี่ยก็เคยได้รับความนิยมจากทางพวกทาง เขาเรียกอะไรข้าราชการการเมืองนะฮะเราจะเห็นว่าหลายท่านก็เหมือนกันที่ใช้เอาผ่านเขาวิ่งเข้าไปในรัฐสภา
อืม ท่านคะ
นะ
ท่านใช้นะคะรถท่าน
นะ นะครับเพราะว่ามันเป็นที่นั่งเนี่ยเหมือนกับรถเก๋งทุกอย่าง ที่นั่งในสไตล์แบบเป็นรถที่
อ๋อ ค่ะ
ภาษานี่เขาเรียกว่านั่งไม่เกินเจ็ดคนเนี่ยนะแต่ว่าเบาะจริงๆเนี่ยก็มีอยู่แค่ประมาณเนี่ยฮะ
ค่ะ
ประมาณเต็มที่ก็ประมาณหกคนเนี่ย
โอ้โห ข้างในนี่
สามแถวหกคน
ออปชั่น
ครับเรียกว่า
เยอะแยะเลย
นั่งสบายฮะเป็นแบบเหมือนกับ
อืม
เหมือนกับนั่งเครื่องบินน่ะ
อ๋อหอ
มีเบาะต่างหากนะ
หรือว่าจะติดปีกเนี่ยแหละค่ะใช่ไหม
ครับมีเข็มขัดนิรภัยทุกตัวอะไรทุกตัว
ค่ะ
นะครับ
อืม
ราคาเนี่ยก็เป็น